ສະບາຍດີ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ມາພົບກັບຊ່ອງສາວແຫຼບ້ານນາ 01 ຢູ່ເນາະພີ່ນ້ອງ. ຈາກທີ່ວ່າເຮົາບໍ່ໄດ້ລົງຄລິບໄປມື້ວານນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ. ມື້ວານນີ້ກະ <laughs> FC ถามว่าສະຫຼອງຫຍັງວັนเกิดพี่น้อง ซื้อปีกเป็ดแบบพวกอาหารแช่เย็นพี่น้อง มาปิ้ง นั่งกินกับซุมจัมโบ้ <laughs> พี่น้อง นั่งกิน เดิกมามันลมมันหนาวแฮง พากันแตกหนีไปนอนบัดนี้พี่น้อง <laughs> เจ้าของก็ซื้อเค้กมาอันเซอร์ไพรส์เนาะพี่น้อง มาเซอร์ไพรส์เพิ่นก็เมือเนาะ มันหนาวมันลม ส่วนน้องๆ ซุมสาวครีมก็มาผูกมัดแขนให้พรเนาะพี่น้อง กับทีมงานหมู่จัมโบ้มานั่งเว้านั่งซุมกันจักหน่อยก็แตกเมือพี่น้อง <laughs> มันหนาวเนาะพี่น้อง อากาศเย็นแฮง ยามคืนลมอีก แล้วมื้อนี้นะ มึงดูแม่ใหญ่เวิร์นนะ
มาเด้อ
กินข้าวปุ้นพี่น้อง
แซ่บๆ เนี่ย
ขนมจีนเนาะพี่น้อง กันได้เออ มื้อนี้นะสิพาทุกคนมาอันนี้ แม่ใหญ่เวิร์น เบิ่งซุมแม่ใหญ่เวิร์น แม่ใหญ่ป๊อกตำสาดเนาะพี่น้อง จักหน่อยสาวอ่อนชวนไปกินตำอีกเนาะพี่น้อง <laughs> มื้อนี้นะ มาเด้อพี่น้อง
แซ่บเด้อ
ข้าวปุ้น แม่ใหญ่เวิร์น เติมพลังก่อนพี่น้อง จะเวิร์นกิน นี่เนาะพี่น้อง เบิ่ง สาวแหล่สิพาไปเบิ่ง เพราะว่ายากที่สุดแม่นตอนกางเนาะ ตอนกางพี่น้อง กางเสือก เน่งเสือกนะ เน่งให้มันซื่อเนาะพี่น้อง บางทีมันก็เป็นนำอันกีเนาะพี่น้อง มันหลาย เน่งบ่ซื่อก็สาดหลายเด้อพี่น้อง สาดวิดสาดเบี้ยว นี่เจ้านะ นี่เนาะพี่น้อง เน่งเสือกจักหน่อย ซุมแม่ใหญ่เวิร์นมาตำเนาะ สาวแหล่สิถ่ายให้เห็นตอนอันตำนี่ เผื่อมันสิสุด บ่แม่นง่ายเด้อพี่น้อง ค่ำเดิกพุ้นบ่จักเนาะปะ เดิกจักสิได้หรือบ่ผืนหนึ่งน่ะพี่น้อง มื้อหนึ่งสองผืนก็ยังยากๆ ได้เนาะพี่น้อง เพราะว่าใช้เวลาเหิง
วัน
ศีลนะมื้อนี้เนาะ อ่ะพี่น้อง เฮ็ดคลิปอยู่เฮือนเด้อ ให้เบิ่งมื้อนี้นะ บ่ได้ไปทางใด ออกร้านก็บ่มีเนาะพี่น้อง เขียดคือบ่มีเนาะลูก ตอบแม่ใหญ่ป๊อกไปนำควายแล้วก็ยังบ่ได้เขียดนะพี่น้อง กะปูก็ยังยากเลยเนี่ย
เขาเพื่อนยังนะ
นี่ โอ้ พุงตามบินพี่น้อง โอ้ มาได้กินปลาแดกนี่ อันน้ำข้าวปุ้นจุเพิ่นใส่ปลาแดก แม่ใหญ่ป๊อกเด้ แม่ละกินละ ละกินละ
ใส่เหงื่ออยู่
ใส่ ทางนั้นออกเหงื่อใหม่
ใส่เหงื่อ
เอาพี่น้อง พี่น้อง วังหนึ่ง <laughs> ไปฉลองอยู่ฮ้านตำซะแล้วบ่ได้ถ่ายเนาะ สาวอ่อนถ่าย บ่อยากเห็นไปที่คลิปน้องอ่อน 20 เนาะพี่น้อง อันนี้เพิ่นย้อนหลังให้ซะแหละ อิงอิง เอามาทางนี้ ยิ้มบักเบ่ง บูชาพี่น้อง นี่ไง ส่งเบ่งได้มาโชว์ฝีมือเพิ่นนะป้า อันนี้ป้าเด้อพี่น้อง เสื้อเหลืองน่ะ
เอามา เอาบักเบ่งนี่
มาเอาบักเบ่ง บูชาวันพระพี่น้อง
วันพระเฮ็ดให้นี่เด้อ
นี่
วันศีลใหญ่
วันศีลใหญ่ <laughs> ทายบางนึงพี่น้องกำลังสิว่าทายตำสามยายปอกว่าไปเอาใบตองมายิ้มหมกเบงก่อนสะอ่อนก็เลยส่วนไปย้อนหลังวันเกิดอยู่หันตำเนาะแต่ว่าสะแหลบ่ได้ทายเนาะเพราะอยากเห็นไปที่คลิปน้องอ่อน20นะพี่น้อง
โจมาก่อน โอ้ยหยิบให้แม่ยายเหลืองก่อนเด้อบัดนี้เด้อ
ยิบให้เมียเรือง <laughs> ยิบให้เมียเรืองบ่ จะมาเสียปะ
มาแต่เหือนนะพาญลมมาพอตัว
อันนี้ก็ซิวๆสตรีมสตรีม
ตัวอันนั้นนั่น เหี้ยนั่น นางล่องอย่ามาโค้มกัน
อ่ะพี่น้อง นี่
ลูกกัน
อ่ะพี่น้อง
เค้กอีเหล่หลายโพด
เอียง เอียงเอียงเนี่ยกินดึกไปมื้อเช้าเทื่อนึง
ช็อกโกแลต
นี่พี่น้อง
อันช็อกโกแลต
เอากินซะกิน
กับหยำนั่ง
กิน
นี่
มาเด้อพี่น้อง
กินแล้วกินกินแล้วกินอีกกินเรื่อยๆไป
เออกิน
นี่ปานทองมาแล้วมาพี่น้อง
นั่งระวังเด้อ
มามา
ไปนั่งเต็ง
เป็นเด้อ
กินไหมอ้าวส่งผมเนี่ยโอ้บ่ตกเลยแบงตลอดเลยแบงกลาง อ่ะเฮ็ด1 2 3อ้าวแซ่บบ่ แซ่บอร่อย
อร่อยอยู่
อร่อยอยู่
แซ่บบ่อร่อยอยู่นะ ดีบ่ไว้พี่น้องเอ้ยตอน
อ่ะเฮ็ด กินตะขี้มันได้เพิ่นน่ะ
ฮะมันคือบ่กินขนมไข่นะ
อ่ะ อ่ะเฮ็ด มาน้ำหลัง เอาปะเวิ้นข้าวเฮาอิ่มเลย
ไม่ใช่ว่ากินก่อนเด้อ
เอาปีนมุมมาแม่
เอาหนาไว้ยังงาม
อันไหนวะ
ที่มันคือทอจอทำเถอะบอก
อ่ะ อ่ะถ้าจ้อกินอันนี้
ที่มันอันนี้
ขี้พันอ่ะมันแหดมันอันนี้ข้อเนี่ยมันก็เลยจ้อกินแต่ขนมไข่
คนไทยคือว่าโอ้ยอยากกินครีมเนี่ยอ่อนกินแล้วแม่มัน
มันครีมคน
มาอยู่ใน
มันคนละอย่างนะ
เสือสีนี่คือสีงาม
วิปครีม ฮะ
เสือสีนี่คือสีงาม
สีม่วงนะ
เด้สีนี่
สีเหลือง
ผู้สาวเสือลาย
งานเกิดไว้เลยนะ
เกิดเต้าเหลย้อนลังแต่ว่านี้
มันมากันนั่น
ฮะ
ถ้ามีป้องเย็บหมักเบงนะ
มันคืออันนั้นมันนำแท้
ดา
เห็นหมดมันนะ
บ่เล็ดอันเจ้าก็เลือกอ้าวเด้ในโทรศัพท์
โอ้ย ก็เอาสีข้ามแหละเดียวสี
เมื่อนาที่มันบอกมันมา
มันละมากหายล่าถึง
ปีเลยก็เอาแบบเสือมาจากเบิ่ง
อ่า โอ้ล่มเด้อพี่น้องล่มเด้อ คำมาแล้วล่ม
มันตอบแล้วเนาะ
นี่
ดาตอบแล้ว
เอากินไม่เยอะเวิร์นลุย อันงานกินเค้กน่ะกินอยู่เวิร์ดมือเวิร์ดเว้ย <laughs> ซีมกูก่อนกินกูก่อนพี่น้องบ่มีเบื่อ
ต้องซีมเบิ่งว่าอันตัวใดมันสิแซ่บหรือบ่แซ่บ
อ่ะ
แซ่บคู่อัน
อ่ะ
พี่น้อง
กลับมาตอนนี้อีกพี่น้อง
เฮ็ดให้แม่ยายเหลือง
เฮ็ดให้มีเหลืองค่ะพี่น้องมาเบิ่ง เฮ็ดคูน้อยๆเนี่ยพี่น้องเอาใส่ บูซา
แน่เอาแน่แม่มาให้แม่โตน่ะ
นี่
แล้วมาเองบอก
กำลัง
เอาเลยแหละคู่นึง
เอาละเลือกเอาละ ตัวใดก็ได้
คนประเทศจะอยากให้มีชิดเหลือ
ເອົາ
ອ້າວ
ມັນບໍ່ເຮັດກໍໃຫ້ມີສິດເລືອກ ຂອບໃຈເດີ.
ໃຫ້ເຫຼືອງ
ມາຫາດອກໄມ້ເອເອົາເອງເດີບັດນີ້. ອ້າວ ເພີ່ມພະລັງໃຫ້ເດີບັດນີ້.
ໄປມາເຂົາ
ຂອບໃຈຫຼາຍເດີເຮີ້ຍ. ເມື່ອຍແລ້ວພີ່ນ້ອງ ເມື່ອຍນ້ອງອິງອິງ.
ໂຕເຮັດໃຫ້ຫົວແນ່ນະ.
ກິນແມ່ນພຽງນັ້ນນະແມ່ ໂອວັນຕິນ.
ໂອວັນຕິນແຫຼະ ຈຳໂບຊື້ມາໃຫ້.
ກິນ ສານນະບໍ່ໄດ້ຕຳແລ້ວພີ່ນ້ອງ ກາງໄວ້ຊື່ ຖ້າລະຕຳ ມາເຮັດອັນນີ້ກ່ອນເນາະ. ນີ້ ມື້ນີ້ນະ
ເດ້ ຕຳໄປແລ້ວ
ຄລິບນະຊິສັ້ນແດ່ຈັກໜ້ອຍເນາະພີ່ນ້ອງ <laughs> ບໍ່ໄດ້ໄປໃສ ຢູ່ເຮືອນ ຄລິບຢູ່ເຮືອນພີ່ນ້ອງ.
ເຮັດຫາກໍໄດ້ສາມຄູ່ແລ້ວ.
ກິນ ເອົາເພີ່ມພະລັງເອົາ ໂອວັນຕິນເດ້ພີ່ນ້ອງ.
ໂອ້ຍ ມີແຮງ ເຢັນທ້ອງ.
ອ້າວ
ເຮັດຕໍ່ບາດນີ້
ສະແຫຼະນະ ເຮັດບໍ່ເປັນເດ້ພີ່ນ້ອງ <laughs> ສະແຫຼະບໍ່ແມ່ນ ບໍ່ຄ່ອຍເປັນກຸລະສະຕີຄືເຂົາດອກພີ່ນ້ອງ ຍິງຫ້າວໆ ເຂົາເຈົ້າເຮັດແນວໃດກໍບໍ່ເປັນບໍ່ງາມພີ່ນ້ອງ. ພີ່ນ້ອງ FC ຖາມວ່າຫຍັງກິນ ເຮັດຂອງກິນກະເຮັດເປັນແຕ່ບາງຢ່າງເນາະພີ່ນ້ອງ ເຮັດບໍ່ຄ່ອຍແຊບ. ແມ່ຍາປອກມັກເຮັດກິນຍາມມື້ແລງເນາະ ເພິ່ນມາເຮັດແລ້ວ <laughs> ກໍເລີຍບໍ່ຄ່ອຍໄດ້ເຮັດຂອງກິນປານໃດພີ່ນ້ອງ. ສ່ວນຫຼາຍນີ້ມີແຕ່ເລື່ອງຕຳ ເລື່ອງຕຳແມ່ຍາປອກບໍ່ຄ່ອຍມັກເຮັດ ສະແຫຼະມັກເຮັດ ສະແຫຼະກໍຕຳ.
ກິນບໍ່ໄດ້.
ອ້າວ ພີ່ນ້ອງ ສີກ
ສີກເຮັດກີບມັນ
ເຮັດກີບແບບນີ້ພີ່ນ້ອງ ກີບອັນນີ້ ແລ້ວເຮົາກໍມາຫ້ຳ ຫຍິບໃສ່ນຳມັນນີ້ ສີກ ອ້າວ ລົມເດີພີ່ນ້ອງ ຄ່ຳມາແລ້ວລົມແຮງໆ.
20 ພຸ້ນຈະພໍ
20 20 ກີບ
ອັນໜຶ່ງນະ ກິ່ງໜຶ່ງນະ ຕໍ່ 20 ອັນ 20.
ນີ້ ອ້າວ ສີກຕໍ່ໄປພີ່ນ້ອງ. ຊ່ວງນີ້ນະມີແຕ່ກິນແລ້ວກໍນອນ ກິນແລ້ວກໍນອນເດີ. ຍາມໄຮ່ຍາມນາຈັ່ງວ່າກັນໃໝ່ບັດນີ້. ໄປຫາກິນກໍບໍ່ໝານແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄຸມື້ນີ້ ຫຼືວ່າມັນດັບແນວ ສູນພັນເບິດແລ້ວບໍ່ພີ່ນ້ອງ. ເຮົາຫາຄຸມື້ຄຸມື້. ເຮັດກີບມັນເນາະພີ່ນ້ອງ.
ຍັງອີກຄູ່ໜຶ່ງ.
ອ້າວ ນີ້
ໜີບມ້ຽນ
<laughs> ນີ້ໄປ ລົມພັດພີ່ນ້ອງ.
ງອກອັນນີ້ດອກ.
ຍັງຫ້ຳຕໍ່. ອັນສາດນະຄືຊິແບບແລ້ວວຽກໃນເຮືອນເບິດລະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມື້ແລງພຸ້ນຈັກ.
ຈັ່ງເບິ່ງຊະ.
ມື້ແລງພຸ້ນວ່າຈັກ.
ເອີ ມື້ແລງ.
ມື້ແລງຕຳ.
ຂອງແມ່ໃຫຍ່ເວີນນັ້ນ ແມ່ໃຫຍ່ເວີນນະເພິ່ນມັກຕຸ້ຍ ເພິ່ນບໍ່ມັກຍ່ອງເດີ.
ຂອງແມ່ໃຫຍ່ເວີນນະພີ່ນ້ອງ. ເບິ່ງແລ້ວ ອັນສີມືຂອງແຕ່ລະຄົນ. ສະແຫຼະເຄີຍຮຽນເຮັດລະເຮັດແລ້ວກໍເສຍໃບຕອງໃຫ້ຊື້ສະແຫຼະ.
ໂຊໃຫ້
ອັນນີ້ຂອງແມ່ໃຫຍ່ປອກ
ໄປແລ້ວຄູ່ໜຶ່ງເຫີ.
ໃຫ້ຄະແນນດູວ່າ
ຂອງແມ່ໃຫຍ່ປອກເດີພີ່ນ້ອງ ອັນນີ້. ກັບມາໂຕນີ້ ຂອງແມ່ໃຫຍ່ເວີນອັນນີ້. ອ້າວ ພີ່ນ້ອງ ແລ່ຊຸເພິ່ນນະ ສອງເອື້ອຍນ້ອງເພິ່ນວ່າມາໂຊສີມືວ່າຂອງໃຜງາມກວ່າ. ເອົາ ເຮັດຄົນລະແຈອີກໄດ໋.
ບໍ່ທັນລະເອດອກໄມ້ສ່ຳໃດນີ້ນະພີ່ນ້ອງ.
ໄອລະພີ່ນ້ອງ ກິນເຄ້ກບາດນີ້ ເລີ່ມໄອແລ້ວເດີ.
ດອກໄມ້ທັນລະເອໃສ່ຊະ.
ນີ້ ອ້າວ ສອງເອື້ອຍນ້ອງເຮັດແຂ່ງກັນວ່າສີມືໃຜຊິງາມກວ່າກັນ ຊຸເພິ່ນວ່າ. ໃຫ້ຄະແນນມາເບິ່ງດູພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນວ່າ ໃຫ້ FC ໃຫ້ຄະແນນມາເບິ່ງດູເພິ່ນນະ. ເຮັດຄົນລະແຈອີກນະ ຜູ້ໜຶ່ງຢູ່ເທິງ ຜູ້ໜຶ່ງຢູ່ລຸ່ມ ຢູ່ໃກ້ກັນບໍ່ໄດ້ ມັນຊິຊອດກັນ.
ວັນພະຕ້ອງເຮັດເອງນະນີ້ ເອົາໃບຕອງກ້ວຍ.
ອ້າວ ເຮັດແລ້ວກໍຫຍິບຕໍ່ໃສ່ກັນເດີພີ່ນ້ອງ.
ນີ້
ອ້າວ
ໄດ້ແລ້ວຂ້າງໜຶ່ງ
ໄດ້ແລ້ວຂ້າງໜຶ່ງ. ໃສ່ຈັກກີບແມ່ ອັນໜຶ່ງ ຫ້າບໍ່? ຫ້າກີບບໍ່?
ຫ້າສີ່ ເທົ່າໃດ?
ໃສ່ຫ້າກີບບໍ່ ຈະໃສ່ 20 ເຮີ້ຍ.
20 ກີບ.
ເອົາ ຕັດ ຫຍິບໃສ່ເນາະພີ່ນ້ອງ.
ເຂົາບໍ່ໄດ້ເອີ້ນ 20 ກີບ ເຂົາເອີ້ນຫ້າກາບ.
ຄົນໄທເຂົາຈະເອີ້ນວ່າໃດນີ້?
ອັນນີ້ນະ ເອີ້ນບາສີ.
ບາສີບໍ່?
ເອີ ຄົນໄທເຂົາເອີ້ນບາສີ ຄົນລາວເອີ້ນໝາກເບັງ.
ເອີ້ນໝາກເບັງ ຄົນລາວເອີ້ນໝາກເບັງບົວສົດ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ
ສອງນີ້
ອີກສອງ. ຖ້າລະໃສ່ອ້ອມຂ້າງມັນແບບນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ອ້ອມຕີນມັນ ໃສ່ໄມ້ ນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ.
ສັ້ນໂພດຕົວນັ້ນ ມັນອຶດໃບຕອງ.
ໃບຕອງ ຊ່ວງນີ້ມັນກໍໃບຕອງອຶດໆເນາະພີ່ນ້ອງ ອຶດດອກໄມ້ອີກ.
ມັນຊິ
ຫຍິບອີກ
ສາມຄູ່ແລ້ວເດ້ ຄູ່ທີສີ່ແລ້ວອັນນີ້ນະ.
ຫຍິບໃຫ້ໄຟແດ່ ຂອງປ້າຍຸງແດ່ຫວາ?
ເອີ ປ້າຍຸງກໍເອົາເມືອ
ປ້າຍຸງເອົາເມືອແລ້ວ.
ແມ່ເຫຼືອງກໍເອົາເມືອແລ້ວ.
ແມ່ເຫຼືອງເອົາເມືອ ຂອງຕົວເອງໄດ້ບັດນີ້ພີ່ນ້ອງ.
ຍັງຂອງຈຳໂບ້ແດ່
ສອງຄູ່
ຂອງຈຳໂບ້ນີ້ຄູ່ໜຶ່ງ. ບູຊາພະເພິ່ນ.
ແຖວສຸດທ້າຍເດີບາດນີ້.
ເອົາໃສ່ບາດນີ້ພີ່ນ້ອງ. ເຮັດເບິ່ງ
ເບິ່ງໃຫ້ເຂົາເຈົ້າເບິ່ງຫັ້ນແຫຼະ.
ເຮັດໃຫ້ເຈົ້າ ເຮັດໃຫ້ FC ເບິ່ງ.
ເຮັດໃຫ້ FC ເບິ່ງວ່າ
ເອົາອີກແລ້ວ ວ່າພຽງ ວ່າໃຜຊິງາມກວ່າກັນ ເອົາອີກແລ້ວ <laughs> ໄດ້ ຍັງແລກ ໃຜຊິງາມກັນ ເພິ່ນຢາກໂຊສີມື <laughs> ໃຜຊິງາມໄວ້ເລີຍ.
ຊິໃຫ້ຄະແນນແບບໃດ?
ໃຫ້ຄະແນນແບບໃດ?
ໃຫ້ຄະແນນ.
ໄອ້ພີ່ນ້ອງ ຍັງຖາມຫາຄະແນນເດ້. ອ້າວ ອ້ອມ.
<laughs> ມີອັນຍາວຢູ່ບໍ່ ອັນນັ້ນນະ ໄມ້ໃນກວນໜຶ່ງ ຕີນມັນນະ ໄດ້ແຫຼະ.
ໄດ້ ເດ ຕົວນີ້ ຊິອ້ອມຕີນມັນພີ່ນ້ອງ. ອ້າວ ຊິ
ເຮັດນ້ອຍເຮີ້ຍ ເຮັດນ້ອຍໆ ກໍຕີນສັ້ນ.
ອ້າວ ອ້ອມ.
ອ້ອມຕີນກ່ອນ.
ນີ້ ອ້າວ ອ້ອມໃສ່ ນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ຫຍິບບາດນີ້.
ໂອ້ຍ
ອ້າວ ເປັນໄດ້ ໄມ້ຈີ້ມແຂວເນາະພີ່ນ້ອງ ຫຍິບ.
ອ່ອນ.
ຖ້າລະຈີ້ມດອກແຫຼະພີ່ນ້ອງ ໄມ້ສຸມາໃໝ່ໆໜຶ່ງ ໃສ່ໄວ້. ເປັນໄດເດນະ ຄືມັນແນ່ດູແທ້.
ຢ້ານບໍ່ງາມ.
ຢ້ານບໍ່ງາມ.
ຕັດຕີນກ່ອນ.
ຕັດຕີນນະພີ່ນ້ອງ.
ອັນນັ້ນບັກເບັງ.
ເອົາພີ່ນ້ອງ. ເດ້ ມັນ
ຍັງອີກຂ້າງໜຶ່ງພຸ້ນນະ.
ນີ້ເນາະ ນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ອັນນີ້ກໍເປັນສາຊຸມແມ່ຍາປອກຕຳແຫຼະ. ອັນນີ້ເປັນເຕີຍເດີພີ່ນ້ອງ ເຕີຍໃສ່ສີພ້ອມ ຕຳເປັນພື້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ເຮົາກໍມາຕາກແຫ້ງ.
ບໍ່ແມ່ນເຕີຍໃສ່ອາຫານໃດ.
ນີ້
ມີນ້ຳພ້ອມເດີພີ່ນ້ອງ ນັ້ນນະ ມັນຖອຍອອກແລ້ວເລີຍ.
ສອຍອອກຍັງມີນ້ຳຢູ່ບໍ່? ຂ້າງອັນໂຕນັ້ນນະ ຈຸເພິ່ນຊິຖ້າຕຳມື້ແລງເນາະພີ່ນ້ອງ ຊິເຮັດວຽກເຮືອນວຽກຊານກ່ອນ. ໂອເຄເນາະພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ນະ ເຂົ້າມາຫ້ອງໄດ້ຢູ່ເນາະ ມັນລົມນະ. ມື້ນີ້ນະ ກະບໍ່ໄດ້ເຮັດຢູ່ພີ່ນ້ອງ ຢູ່ເຮືອນ ບໍ່ໄດ້ໄປໃສ ບໍ່ໄດ້ອອກລ່າ ມີແຕ່ຫາກິນນະພີ່ນ້ອງ ກິນແລ້ວກໍນອນຄູ່ມື້. ກະມື້ນີ້ ສຳລັບມື້ນີ້ກະສະອອນເນາະ ເພິ່ນມາເຊີໄພຣສ໌ຍ້ອນຫຼັງໃຫ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າມື້ຄືນນີ້ເພິ່ນໄດ້ມາເນາະ ມັນກະຄ່ຳແດ່ ມັນລົມມັນໜາວ ບໍ່ມີໃຜມາເນາະ. ຄືອັນຊຸມສາວຄິມກະມາຄາວດຽວແລ້ວກະເມືອເນາະ ເພິ່ນມາຜູກແຂນໃຫ້ພອນເນາະ ຄືຊຸມສາວຈືນ. ມື້ນີ້ກະສະອອນກັບສາວດີມາຍ້ອນຫຼັງໃຫ້ເນາະພີ່ນ້ອງ. ກ່ອນອື່ນໝົດກະຂໍຂອບມຸກຂອບໃຈອັນສຳລັບຄຳອວຍພອນໃຫ້ເນາະພີ່ນ້ອງທຸກໆຄົນ ແລະຂອງ FC ເນາະ.
วันคล้ายวันเกิดครบรอบ22 ปีเต็มเนาะพี่น้อง <laughs> เริ่มเฒ่าขึ้นแล้วเด้อพี่น้องวันนี้นะเฒ่าขึ้นเฒ่าขึ้นไปเรื่อยๆเด้อวันนี้ โอเคนะพี่น้องวันนี้สำหรับคลิปนี้กะบ่มีหยังหลายเนาะไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า ถ้ามักกะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจสไลด์ให้คลิปต่อไปนี้เด้อ บ๊ายบาย สวัสดี